กาศที่ผมแก้มาแป๊บนึงครับตอนนี้มันก็ได้แล้วนะ นี่สีขาวมันต้องเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็สีที่อยู่ตรงนี้นะต้องเป็นแบบนี้นะ ต่อไปสูตรที่สอง สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรการทำสีเหลืองให้เต็มนะครับก็มาเริ่มกันเลยอันดับแรกหมุนตามผมได้เลย นี่ตามแนวนะ ก็มาฝั่งนี้แล้วก็หมุนตามผมอีก พอได้อย่างนี้นะ ก็หมุนไปเรื่อยจนกว่ามันจะได้สีเหลืองข้างเดียว ตอนนี้ได้แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นสีเหลืองข้างเดียวนะครับ ต่อไปให้หาสีที่ใกล้สีเหลืองข้างเดียว นี่สีเหลืองข้างเดียวครับ สีนี้ใกล้สุดนะครับ ให้หมุนตามผมนะ หมุนตามผมนะ เสร็จแล้ว ต่อไปสูตรสุดท้ายเขาจะเป็นสูตรที่3นะครับ รวมกันเขาจะมีทั้งหมด3สูตรนะครับ ใครที่จำไม่ทันนะครับ สามารถย้อนกลับไปดูได้ครับ ใครที่จำไม่ทันนะครับ สุดท้ายครับ มาดูกัน สีน้ำเงินนี้นะครับจะมี2อันนะ ให้หมุนนะครับ มาตรงนี้ ใครที่ไม่มีครับ ผมสอนวิธีการให้สีเหลืองมันเป็นอย่างนี้นะ มาเริ่มกัน อันดับแรกครับ ให้มาหน้าสีขาวนะครับหน้าสีขาวแล้วก็ขึ้นอย่างนี้นะ ก็หมุนตามผมได้เลย เอาล่ะ เสร็จแล้วนะ แต่ว่าผมอะคือมีสีน้ำเงินอยู่ก็ไม่เป็นไรนะ ผมก็จะมาทำคลิปอีกอันหนึ่งนะครับสอนวิธีการทำสีเนื้อให้มีสองสีนะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนี้นะครับ ก็ขอบคุณด้วยครับที่มาดูคลิปนี้ครับ สวัสดี บ๊ายบาย